What do these signs say? Do not enter. COVID nineteen tests up here.
สถานที่มาตรวจโควิดค่ะ เราทำการนัดเอาไว้ แปดโมงเช้านะคะ
Parking for COVID testing.
เรามาตรวจโควิดเพื่อที่จะเตรียมพร้อมในการไปทริป阿拉สก้าในวันที่สองที่จะถึงนี้ค่ะ อันนี้เป็นส่วนราชการของทหารนะคะ เรามาตรวจฟรีค่ะ แต่ต้องทำการนัดล่วงหน้าตอนแรกคิดว่าเป็นลักษณะ drive thru นะคะ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ค่ะ เขาก็จะมีป้ายบอกให้เราเดินมาตรงจุดที่เราจะมาตรวจอะค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เขาก็จะเขียนว่า walk in ก็คือจะขวา แล้วก็ซ้ายมือก็จะเป็นพวกที่นัดค่ะ พวกที่ทำการนัด
All the way up. We have an
นี่ค่ะ บรรยากาศรอบๆ
Yes. Yes, there's appointments here and
อ้อยกับสามีทำการนัดตรวจนะคะ เวลา แปดโมงเช้า แต่ตอนนี้ก็คือมาถึงก่อนเวลา แปดโมง ก็มายืนเข้าแถวค่ะ เห็นจุดมาร์คสีชมพูที่พื้นไหมคะ นั่นก็คือจุดระยะห่างของแต่ละคนนะคะ ที่จะต้องยืนห่างจากกัน เนี่ยค่ะ แล้วประตูที่เราเห็นก็คือซ้ายมือเป็นประตูทางเข้า ขวามือก็เป็นประตูทางออกค่ะศูนย์ที่เรามานะคะ เป็นการดูแลของทางด้านทหารค่ะ ทหารจะเป็นคนตรวจเชื้อไวรัสให้พวกเราค่ะ อันนี้ฟรีนะคะ แต่ผลการตรวจอาจจะไม่แน่นอนว่าเราจะได้ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหรือไม่ ฉะนั้นอ้อยกับสามีก็เลยแพลนกันว่าหลังจากตรวจที่นี่ในวันนี้ พรุ่งนี้เราก็จะไปตรวจอีกที่หนึ่งค่ะพรุ่งนี้จะเสียเงินประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า ดอลลาร์ค่ะ แต่ผลได้ตอนเย็นแน่นอน เห็นข้อความหน้าประตูไหมคะที่โชว์จะมีสองภาษานะคะ จะมีภาษาอังกฤษกับภาษาสเปนค่ะ เพราะที่อเมริกานะคะ จะมีชาวเม็กซิกันค่ะ อาศัยอยู่มาก ถ้าเทียบแล้วก็เหมือนเมืองไทยที่มีแรงงานจากพม่าค่ะ ฉะนั้นทางรัฐบาลเขาก็อำนวยความสะดวกโชว์สองภาษาเลยค่ะ ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาสเปนค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะทราบว่าขั้นตอนในการตรวจโควิดต้องต้องทำยังไงบ้างนะคะ อ้อยจะอธิบายให้ฟังค่ะ ก่อนที่อ้อยและสามีนะคะ จะมาทำการตรวจโควิดค่ะ เราก็ได้ลงทะเบียนบนเว็บไซต์ที่เขาแจ้งไว้ให้นะคะ แต่สามีของอ้อยใช้วิธีที่ดีกว่านั้นคือโทรศัพท์เลยค่ะ สายด่วนสายตรงกับเจ้าหน้าที่ เราก็จองไว้สองคิวนะคะ อ้อยกับสามี แล้วเราก็เลือกเวลาแปดโมงเช้าเป็นเวลารอบแรกในการตรวจค่ะ เวลาที่เรามาถึงสถานที่ตรวจแล้วนะคะ พอได้เวลาเราก็เดินเข้าไปในพื้นที่ แล้วก็ทำการตรวจข้อมูล บอก number หมายเลขค่ะ ที่ตอนเรา booking ทางโทรศัพท์ เจ้าหน้าที่จะให้ number มาแต่ละคน พอหลังจากนั้นก็เช็ควันเดือนปีเกิดว่าตรงไหมกับข้อมูลส่วนตัว ของอ้อยโชคร้ายนิดนึงค่ะ พอเช็คแล้วข้อมูลไม่ตรง เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกกับอ้อยว่ารบกวนออกมาโทรศัพท์ด้านนอก ติดต่อกับศูนย์โควิดค่ะ เพื่อทำการอัปเดต แล้วก็แก้ไขข้อมูลส่วนตัว ส่วนสามีของอ้อยก็คือเป็นคนแรกเลยค่ะ ที่ได้เข้าไปตรวจ หลังจากที่อ้อยเอ่อโทรคุยกับเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แก้ไขข้อมูลส่วนตัว อ้อยก็ได้กลับมาทำการตรวจตามสามีอะค่ะ เจ้าหน้าที่ก็จะให้เป็นแพ็กเกจเล็กๆมาหนึ่งซอง ในนั้นก็จะมีแผ่นกระดาษเป็นข้อมูลส่วนตัวของเรา แล้วก็มีขวดเล็กๆค่ะ เอาไว้เก็บเชื้อ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นแพ็กเกจที่ข้างในใส่คล้ายๆ cotton bud อะค่ะ แต่มีขนาดยาวกว่า ด้านหนึ่งจะเป็นสำลี อีกด้านหนึ่งจะเป็นแท่งไม้ค่ะ เราก็เดินเข้าไปหาเจ้าหน้าที่นะคะ ซึ่งเป็นนางพยาบาล เขาก็หยิบทุกอย่างออกจากแพ็กเกจของเราค่ะ เราก็ใช้ด้ามที่อ้อยบอกว่าคล้ายๆ cotton bud อะค่ะ สอดเข้าไปในโพรงจมูกของเราทั้งสองข้าง นั่นคือการ ตรวจเช็คเชื้อค่ะ หลังจากนั้นก็บรรจุกลับเข้าไปที่ขวดเล็กๆ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ใช้เวลาแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที ไวมากค่ะ แต่ผลนะคะที่เราจะทราบอาจจะต้องใช้เวลาประมาณ หก วันค่ะ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันต่อไปค่ะ ว่าผลจะเป็นยังไงบ้าง ง่ายนิดเดียวค่ะ ใครสนใจที่จะตรวจโควิดนะคะ อ้อยแนะนำให้บุ๊กทางเว็บไซต์ก่อนเลยค่ะ ไม่เสียเวลา เนี่ยแหละค่ะ กระดาษแผ่นนี้หลังจากที่เรานะคะ ตรวจเช็คโควิดเรียบร้อยแล้ว เราก็ได้กระดาษแผ่นนี้มาค่ะ กระดาษแผ่นนี้ก็จะเป็นตัวยืนยันว่าเราได้ผ่านการตรวจเรียบร้อยแล้ว แต่ผลนะคะยังไม่ออกมาค่ะ จะเป็นบวกหรือจะเป็นลบ จะต้องรออีกหกวันค่ะ เราสามารถใช้กระดาษแผ่นนี้นะคะ ไปยื่นที่สนามบินได้ค่ะ ในวันที่อ้อยจะออกเดินทางไป阿拉สกา ตอนนี้ อ่า จบจากโควิด เราก็มา happy กับสตาร์บัคค่ะ นี่ สามีใจดีค่ะ
Good morning. Welcome to Starbucks. This is Joker. What can I start for you?
Uh, let me have two of the mocha cookie crumble.
Sure. What size?
Uh, both of them large.
Two venti mocha cookie crumbles. What else for you?
That'll do it.
All right. What's your name?
Todd.
All right, Todd. I'll see you up here for twelve forty-two.
All right, thank you.
<laughs> So cute.
All right, perfect. Here's that back for you.
คนอเมริกันส่วนใหญ่ก็จะ friendly ค่ะ จะน่ารัก
Thank you.
มีความสุขกับการได้พูดคุย แล้วก็การบริการของเขาจะเหมือนกับว่าเขาจะมีความสุขกับการทำงานตลอดเลยค่ะ เย
Thank you so much.
้ Thank you so much. ได้แล้ว Starbucks เรากลับบ้านได้แล้วค่ะ อุ๊ยอุ๊ยดูดูน้องหมาในรถ มากินกาแฟแต่เช้าเลย โอ้ หมาก็กินกาแฟนะคะที่อเมริกา โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นผลกันต่อนะคะ ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไง แต่เราก็ยังจะไม่หยุด เราจะเดินหน้าไปทริป阿拉สก้าค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวจะดื่มเผื่อค่ะ
He goes, a friend of mine and his wife went and they took like nice clothes. And uh, he came back and he said, you don't need to take nice clothes there. Everybody looks dirty and, and lo- looks like they've been out in the forest.
It's outdoor. Yeah.
Yeah, they've been outside camping and in the forest and fishing. He goes, nobody looks like they do in the city. He goes, they all look like they've been sleeping on the side of the road.
Wow.
Yeah. I said, no, I'm not taking anything fancy. I go, stuff to stay warm. I told him, I said, it's gonna be cold.